ม้าป่าพร้อมบุกมีอะไรบ้างไปดู สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะครับและมาพร้อมกับเจ้าสี่ประตูนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับว่ามีชุดแต่งอะไร ดุบึกบึนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านบนเลยนะครับเป็นสกู๊ปหน้าม้านะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบเลือกสีเลือก detail ของลวดลายได้นะครับเรามีทั้งรูปแรดรูปม้านะครับหรือจะแบบเรียบๆไปเลยเราก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับต่อมานะครับกระจังหน้าไม่เหมือนใครนะครับออกแบบได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นกระจังหน้าสีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะครับสีแดงเงานะครับเพื่อจะรับกับตัวสกู๊ปนะครับและนี่เลยชุดหล่อของเราอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดเหล็กรอบคันนะครับเรียกว่าเป็นลูกผสมเลยครับคันนี้เป็นกันชนหน้านะครับของ Outlander นะครับใช้งานได้จริงนะครับเป็นกันชนเหล็กเลยนะครับ ที่ทำเข้ากับตัวชุดตัวนี้เลยมาพร้อมนะครับกันแคร้งนะครับด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นสามชิ้นนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ เราเพิ่มเติมด้วยนะครับใส่ตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะครับและมาพร้อมคิ้วล้อนะครับเป็นลายหมุดหมุดนะครับหกนิ้วนะครับและนี่เลยนะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับ ขนาดนะครับขนาดหน้ายางนะครับเป็นยาง all terrain นะครับอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายได้นะครับอยากคันนี้ไปพร้อมลุยนะครับเลือกดอกยางใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้เลยนะครับ ใส่ลวดลายม้าป่าเข้ามานะครับลูกค้าออกแบบได้เหมือนกันนะครับแต่คันนี้นะครับเป็นคอนเซปต์ดำแดงนะครับก็เลือก detail ให้เข้ากับตัวด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับและตัวนี้นะครับเราเพิ่มเข้ามานะครับเป็นบันไดข้างนะครับของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับ ด้านหน้าเป็น Outlander แล้วเดี๋ยวต่อมาเป็นชุดของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับเดี๋ยวพาชมทีละชิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นบันไดข้างนะครับรับน้ำหนักได้จริงนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับเราก็จะใส่ roll bar ของ ที ดับเบิลยู ไอ เหมือนกันนะครับเป็น roll bar เหล็กนะครับมาพร้อมตัวสปอตไลท์ด้านหลังด้วยนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับ และต่อมาเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับมาพร้อมห่วงลากจูงนะครับเป็นของ Outlander นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับเราถอดตัวเดิมออกแล้วใส่เป็นกันชนเหล็กใส่ด้านหน้าแล้วด้านหลังก็ต้องใส่ด้านข้างก็ต้องใส่ด้านบนก็ใส่ด้วยนะครับและตัวนี้นะครับมาพร้อมฝาครอบ Ford เหมือนกันนะครับ แล้วมีพิเศษด้านในนะครับเดี๋ยวพาไปดูเพิ่มเติมนะครับ เราเพิ่มเติมนะครับ ติดตั้งเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกสีเบาะเลือกสีได้ได้เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสองอ่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ มีหมวดการขับขี่ สี่ หมวดนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยครับ ราคาดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับ โปรโมชั่นร้อนแรงนะครับ ไม่ว่าจะเห็นบุ๋มที่แพลตฟอร์มไหนนะครับ แคปหน้าจอแล้วทักกันมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับ รับจุกๆแน่นอนนะครับ คันนี้ตัวน้องอยู่ที่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดจุกๆไปเลย หนึ่งแสน บาท หรือฟรีชุดแต่งจัดเต็มรอบคันได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเรื่องเรทดาวหรือดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ยังไงติดต่อกันมานะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ